คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปที่มีประโยชน์มากที่สุดอีกหนึ่งคลิปนะครับ ก็ตอนนี้อยู่กับแบตเตอรี่ META สิบห้าจุดสาม กิโลวัตต์ฮาวนะครับกับ อินเวอร์เตอร์ Deye ห้า กิโลวัตต์นะครับ วันนี้ก็จะมาทดสอบแบตเตอรี่ทำ on grid แล้วก็เดี๋ยวจะมาสอนตั้งค่าสื่อสารแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็สอนสอนการตั้งค่า on grid นะครับ แล้วก็การคล้อง ซี ที ให้ถูกต้อง แล้วก็จะมาสอนการตั้ง time of use นะของ Deye นะครับว่าช่วงเวลาไหนให้ดึงแบตถึงเท่าไหร่ หรือว่าการตั้งค่าฟังก์ชันเนี้ยมันตั้งค่าอย่างไรนะครับ เดี๋ยวจะมาสอน แล้วก็การเสียบสายสื่อสารนะครับ ก็จะสอนด้วยว่าเสียบช่องไหนของ Deye แล้วก็อินเวอร์เตอร์นะครับ ก็อย่างแรกเลย เดี๋ยวมาดูที่แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้เป็น สิบห้าจุดสาม กิโลวัตต์ฮาวนะครับ ของ META นะครับ ตัวนี้เป็น สามร้อย แอมป์นะครับ ราคาก็อยู่ประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ส่วน Deye เป็น ห้า กิโลวัตต์ครับ อยู่ที่ สามหมื่นหกพัน บาท ก็ตัวนี้รับประกัน สิบ ปีนะครับ แบตเตอรี่รับประกัน ห้า ปี ก็วิธีการต่อนะครับ ตอนนี้คือเรามา test นะครับ เราไม่ต่อแผงเข้า แต่ว่าเราต่อแบตเข้า ก็ต่อบวกเข้าบวก ลบเข้าลบนะครับ แล้วอันนี้เป็นสายสื่อสารครับ ระหว่างอินเวอร์เตอร์กับ Deye นะครับ เราต่อที่ช่อง อาร์ เอส สี่แปดห้า นะครับ จะมีทั้ง อาร์ เอส สี่แปดห้า แล้วก็ แคน ครับ ส่วน อาร์ เอส สี่แปดห้า เนี้ยเอาไว้สำหรับขนานแบตต่อๆไปนะครับ ไว้เสียบให้แบตมันสื่อสารคุยกัน ให้ บี เอส มันคุยกันครับ ของแบตเตอรี่ ถ้าเราไม่ไม่ได้ต่ออีกลูกก็ไม่ต้องใช้นะครับ แล้วก็บวกลบก็เข้าที่อินเวอร์เตอร์ได้เลยโดยตรง มีสัญลักษณ์บอกอยู่ครับ แล้วช่องสื่อสารก็จะมาเสียบที่ช่อง บี เอส สี่แปดห้า แคน ครับของ อินเวอร์เตอร์ Deye นะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็ on grid การ on grid เราต้องคล้อง ซี ที นะครับ ซี ที จะมีสีดำและสีขาวนะครับ ค่าโอห์มที่วัดได้ก็จะประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด โอห์มนะครับ ถ้าเราต่อสายออกไป เราก็วัดค่าโอห์มให้ใกล้เคียง เราก็สามารถต่อสาย ซี ที ไปได้ แต่ถ้าอยู่ใกล้เมนก็ไม่ต้องต่อ จะมีช่อง เอช เอ็ม นะครับ ตรงข้างๆ เอช เอ็ม สังเกตจะเห็น เอช เอ็ม สีขาวก็คือ H นะครับ สีดำก็คือ M ให้ต่อให้ถูกต้อง แล้วก็ไปคล้องที่เมนหลักของบ้านครับ เมนหลักของบ้าน ก็คือหัวเมนครับ ลูกศร ซี ที ต้องหันชี้เข้ามาทางอินเวอร์เตอร์ ไม่ได้ชี้ออกครับ บางรุ่น บางรุ่นก็จะชี้ออก บางรุ่นก็ชี้เข้า แต่รุ่นนี้ชี้เข้ามาที่อินเวอร์เตอร์ครับ เราต้องคล้องให้ถูกต้อง ไม่งั้นมันจะไม่ทำงาน อ่ะ อย่างนี้ครับ ถ้าเราต่อถูกต้องแล้ว เราก็ on ระบบได้ ถ้าลูกค้ามีแผง ส่วนมากก็จะมีแผงแล้ว ถ้าระบบของเราก็ต่อแผงเข้าได้เลยโดยตรง แล้วก็เปิดสวิตช์ on แต่อันนี้ผมมา test แบตเฉยๆ ก็เดี๋ยวต่อแค่นี้ แล้วเดี๋ยวมาดูกราฟด้วยตอนมันชาร์จออกไปจ่าย on grid เพราะว่าแบตเตอรี่มีกราฟโชว์หน้าจอด้วย เดี๋ยวมาดูกันว่ากราฟมันจะวิ่งยังไง อย่างแรกเลย ไม่ว่าเราจะต่อแผงหรือไม่ต่อ ถ้าเรามีแบตเตอรี่เราต้อง on แบตเตอรี่ลำดับแรกทุกครั้ง ถ้าปิดระบบต้องปิดแบตท้ายสุด อันนี้สำคัญมาก วิธี on เราต้อง on ให้ถูกต้อง เปิดสวิตช์เสร็จ เดี๋ยวผมเปิด เอ ซี in เข้าเครื่อง เพื่อให้มัน on grid แล้วเดี๋ยวมาตั้งค่ากันครับ อย่างแรกเลยเดี๋ยวตั้งค่าให้มันสื่อสารกับแบตเตอรี่ก่อน อันนี้เราเสียบสายสื่อสารแล้วมันยังไม่ตั้งค่า เราต้องมาตั้งโปรโตคอลให้มันสื่อสารกันก่อน ที่มันต้องการ ตอนนี้หน้าจอติดแล้ว ตอนนี้เรายังไม่ตั้งค่ามันก็ยังไม่ขึ้นอะไรครับ เดี๋ยวรอมาอ่านโวลต์แบตก่อนนะครับ ตอนนี้โวลต์แบตมี ห้าสิบสามจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ขึ้นมาร้อยนะครับ แต่ว่ามันยังไม่สื่อสารกัน ถ้ามันสื่อสารมันต้องขึ้น เดี๋ยวเราเซตก่อน เรามาที่รูปเฟืองตั้งค่าขวามือนะครับ แล้วก็ battery setting เราเลือกเป็นลิเธียมครับ ลิเธียม อ่า ลิเธียม อันนี้ปรับเป็น สามร้อย แอมป์แล้วก็ติ๊กถูก แล้วเข้าไปอีกทีนะ สามร้อย แอมป์ลิเธียม อันนี้เป็น max charge ก็คือกระแสกระแสชาร์จลงแบตนะครับ เราสามารถตั้งได้ อันนี้พวก grid charge อะไรเราไม่ได้ใช้เราติ๊กออกเลย แล้วเราก็กดลงมานะครับ ลิเธียมโหมดนะครับ เราปรับเป็น สิบสอง นะครับ ค่าโปรโตคอลที่มันสื่อสารกันครับ สิบสอง ติ๊กถูกนะครับ เราเข้ามาดูอีกทีนะครับ ว่ามันจำหรือยัง ตอนนี้มันจำแล้วนะครับ ถ้ามันจำแล้ว มาดูที่มันจะขึ้น แอล ไอ บี เอส นะครับ ติ๊ก เดี๋ยวสักพักรอค่า ถ้ามันสื่อสารกันค่าทุกอย่างต้องขึ้นนะครับ อ่ะ ตอนนี้ค่าขึ้นนะครับ แสดงว่าตอนนี้มันสื่อสารกันแล้ว อย่างแรกผ่านไปนะครับ ก็คือการสื่อสาร เราตั้งสื่อสารเรียบร้อยแล้ว กระแส discharge ก็จะอยู่ที่ สองร้อย แอมป์นะครับ ที่เราตั้งไว้ discharge สองร้อย แอมป์ แล้วก็ชาร์จก็อยู่ที่ อ่า discharge สี่ร้อย แอมป์นะครับ กระแส discharge สี่ร้อย แอมป์ แล้วก็ชาร์จอยู่ที่ สองร้อยสิบหก แอมป์นะครับ ตอนนี้ discharge ได้ สี่ร้อย แอมป์เลยนะครับ ตอนแล้วก็เดี๋ยวเรามาตั้ง on grid เราเข้ามาที่ System Work Mode นะครับ เราเลือก Zero Export to ซี ที นะครับ คำว่า Solar Cell เนี่ย มันไม่ได้แปลว่า Solar Cell บนแผง แปลว่า Solar Cell ที่ขายนะครับ ถ้าเราติ๊กเนี่ย มันจะขายไฟออก มันจะดันออก เราไม่ต้องติ๊กนะครับ เซลล์อันนี้เราติ๊กถูกเลย เข้าดู อ่ะ มันจำแล้วนะครับ แล้วอีกฟังก์ชันหนึ่ง time of use เราติ๊ก time of use นะครับ ฟังก์ชันนี้ถ้าเราไม่ติ๊กนะครับ มันก็จะดึงแบตแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราติ๊กให้มันต่ำเลย แล้วก็ตั้งค่าแบตนะครับ ให้ต่ำลง ตั้ง สามสิบสี่ ให้หมดเลยนะครับ มันก็จะดึงแบตจนถึง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ไป on grid นะครับ เราติ๊กถูกนะครับ ถ้าเราตั้งเสร็จแล้วตอนนี้ครับก็เอาแบตมา on grid ครับ โหลดในอาคารก็อยู่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย วัตต์นะครับ แล้วก็แบตมา on grid อันนี้ก็คือฟังก์ชันที่เราตั้งนะ คือแบตมา on grid นะครับ มันก็จะดึงถึง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ มา on grid ทั้งหมด พอถึง สามสิบสี่ มันก็จะหยุด on grid ครับ หยุดใช้งาน เดี๋ยวมาดูที่แบตเตอรี่นะครับ มาดู ตอนนี้มัน discharge ออก ห้าสิบเก้า แอมป์นะครับ แล้วเดี๋ยวเราปล่อยให้มัน discharge ออกไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวมาดูกราฟอีกทีนะว่ามันเป็นยังไง แต่ตอนนี้มันก็ดึงแบตไป on grid ครับ ตอนนี้ ก็ถ้าซื้อก็สามารถตั้งตามได้เลย ตั้งแค่นี้ครับ แต่ถ้ามีแผงมันก็จะเอาแผงมา on grid ก่อนครับ แล้วก็เอาแบตมา on grid ต่อทีหลัง ตอนนี้ครับหลังจากที่เราปล่อยให้มัน on grid ไปได้สักพักแล้วนะครับ ก็จะมีกราฟขึ้นมานะครับ สีแดงก็คือกราฟที่ discharge ออกไปนะครับ สีเหลืองนี่ก็คือโวลต์แบตนะครับ ถ้ามันมีกระแสชาร์จมันก็จะมีกราฟอีกขึ้นอีกอันหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เป็นกราฟที่มัน discharge ออกไป on grid ตอนนี้กระแสโดนดึงไปประมาณ สี่สิบสอง แอมป์นะครับ แล้วโวลต์แบตอยู่ที่ ห้าสิบสอง โวลต์ครับจุดสี่สามนะครับ ตอนนี้ก็ลดมานิดหน่อยนะครับโวลต์แบตแต่ว่า discharge อยู่ประมาณ สี่สิบกว่าแอมป์โหลดก็ที่อินเวอร์เตอร์ตอนนี้จับได้ก็ประมาณ สองพันกว่าวัตต์นะครับ โหลดในอาคาร ที่เรา on grid ตอนนี้โหลด สองพัน วัตต์นะครับ แล้วก็ดึงจากกระแสจากแบตมา สองพันสองร้อย วัตต์นะครับ เอามา on grid ก็ตัวนี้ Deye ก็สามารถประยุกต์ใช้ได้หลากหลายรูปแบบ ถ้าซื้อตู้คอมไบเนอร์สำเร็จรูปครับที่เป็น on grid เราก็สามารถประยุกต์ใช้ได้ ถ้าไฟดับนะครับ ถ้าโดยปกติแล้วระบบ on grid มันจะไม่ทำงานครับ แต่ถ้าเรามีตู้คอมไบเนอร์ที่มี เอ ที เอส นะครับ ที่มันสลับไฟที่เราสำหรับโหมด on grid ถ้าไฟดับขึ้นมามันก็จะสลับนะครับมาใช้ภาค off grid ครับ ก็คือช่องโหลดที่ที่อินเวอร์เตอร์ครับ ไปจ่ายในอาคารพอไฟกลับมามันก็จะสลับไปโหมดหลักคือ on grid เหมือนเดิมนะครับ อันนี้เราก็สามารถประยุกต์ใช้ได้ แล้วก็ time of use นะครับ เราก็สามารถประยุกต์ใช้ได้ มันจะมีช่วงเวลาบอกนะครับ ช่วงละเวลาช่วงแต่ละเวลาบอกนะครับ เราก็สามารถตั้งได้ สมมุติตีหนึ่งถึงตีห้าเราไม่อยากให้ดึงแบตเราก็ปรับแบตขึ้นมาเลยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้ไอช่วงเวลานี้มันก็จะไม่ดึง แต่ถ้าอย่างที่ผมตั้ง สามสิบสี่ หมดเลยทุกช่วงเวลาคือมันจะดึงจนทุกจนหมดทุกช่วงเวลาครับ ไม่ว่าจะตีหนึ่งถึงตีห้าถ้ามีแบตอยู่มันก็จะดึงถึงสามสิบสี่ ห้าโมงถึงเก้าโมงถ้ามีแบตอยู่มันก็ดึงถึงสามสิบสี่นะครับ ก็สามารถตั้งตามได้ครับโหมด on grid ก็ตั้งตามแค่นี้ครับคล้อง ซี ที ให้ถูกต้อง ถ้ามีแผงมันจะเอาแผงมา on grid ก่อน แล้วแผงหมดหรือว่าแผงไม่พอมันก็จะดึงแบตมา on grid ต่อนะครับ ก็โหมด on grid ก็จะมีแค่นี้ ส่วนการสื่อสารเราก็ตั้งลิเธียมแล้วก็เลือกโปรโตคอลที่ตรงกับแบตของเรานะครับ อย่างตัวนี้ก็ลิเธียมโหมดนะสิบสอง เสียบสายที่ อาร์ เอส สี่แปดห้านะให้ถูกที่อินเวอร์เตอร์แล้วก็ Deye นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ on grid คล้อง ซี ที ให้ถูกต้องนะครับ สายขาวกับดำนะครับ ประมาณนี้ ก็ Deye ทำรับประกัน สิบ ปี เป็น ไอ พี หกสิบห้า กันน้ำกันฝุ่นกันแมลงกันจิ้งจกนะครับ แล้วก็ถ้าซื้อกับเราเรามีทีมคอยดูแล support video call ไม่ว่าพี่จะเร่งฟังก์ชันไหนหรือไม่เข้าใจตรงไหนพี่สามารถสอบถามผมได้ หรือว่าระบบบ้านพี่เป็นยังไง พี่อยากแก้ไขยังไง สามารถปรึกษาผมได้เลย ถ้าซื้อซื้อคู่กันก็ เก้าหมื่น บาทครับเซตนี้ ของแถมก็จะมีพวก ซี ที นะครับ Wi-Fi โมดูล Wi-Fi ก็มีนะครับ ของ Deye นะครับ มีของแถมครบนะ มีพุกนะครับ พุกยึดผนังนะครับ หัว เอ็ม ซี โฟร์ นะ อันนี้คือของแถมของมันนะครับ แล้วก็มีคู่มือไปให้นะครับ แล้วส่วนมากถ้าไปซื้อ Deye แล้วแบตพี่ไม่ใช่เอาตัวนี้พี่ก็สามารถส่งแบตมาให้ผมดูได้นะครับ เดี๋ยวผมทำสายสื่อสารให้ถ้ามันสื่อสารได้ ถ้าแบตตัวนี้รองรับการสื่อสาร Deye ผมทำสายให้ได้นะครับ ถ้าพี่ต้องการ